ครับจักรจันทร์ชอพยัคฆ์
เจอเขามา
ทั้งสามแล้วครับ
ครั้งครั้งนี้ครั้งที่สามนะชนะเขาบางยัง
ยังครับ
แพ้มาสองไฟเลยและทีนี้วันนี้เวทเท่าไหร่
เท่าเดิมครับร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเมื่อเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
เกินไปปอนด์จุดสี่
ตอนนี้ผ่านแล้วนะเราก็ซ้อมอยู่จอห้าไม้ที่ที่เท่าไหร่เรานี้
ซ้อมอยู่ซ้อมใหม่
สองสมัยย้ายมานี่เรียบร้อยแล้วซ้อมมากี่วันได้เอา
ร่วมเดือนแล้ว
ร่วมเดือนนะเรานี่สไตล์ไงมวย
มวย ครบเครื่อง
ครบเครื่องแล้ววันนี้เจอคู่ปรับเก่ามันต้องเสริมอะไรที่ไปสู้เขาไหมวันนี้
ก็ เสริมให้ซ้ายเยอะครับการการจะตกครับ
อ๋อ ออกเยอะๆไม่ถอยเยอะ
ไม่ต่อยเยอะ
อ่าแล้วรูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าใครสูงกว่าคิดว่าคิดว่าที่ชกมาเราเราสูงกว่าเขาหรือเขาเขาสูงกว่า
เสาสูงกว่า
ร้อยกว่านะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสอง
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ร้อยห้าสิบแปด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่
ต่อยอ้อมน้อยนะ
วันนั้นชกคนนี้เหรอ
ต่อยไอ้ธีรพลนะ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
แล้วก็ก่อนนั้นสองอีกสองไฟสองไฟนั้นนะ
สองไฟ ไฟก่อนธีรพลแพ้
อ่าแพ้
ยอดสายคมนะครับ
แพ้แพ้สองครั้งเอ้ย
แพ้เออชนะชนะแล้วก็มาแพ้
อ๋อโอเควันนี้เวทนี่ไม่มีปัญหาซ้อมมาอย่างดีร่างกงร่างกายปึ๊กนะเอาละคนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย
เป็นแฟนครบเจกี้ยิม
วันนี้เจอคู่ปรับนี่เป็นภาคที่ภาคสามหรือภาคสี่
ภาคสามครับ
ภาคสามวันนี้ร้อยยี่สิบ
ครับ
ล่าสุดที่เจอเขาร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเหมือนกันเมื่อเช้านี้เรามาเป็นไงน้ำหนัก
ก็พอดี
ผ่านรอบนี้ไปซ้อมอยู่ที่
เจกี้ยิม
เหมือนเดิมนะซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์
เรานี่ก็สไตล์ยังไงฝีมือ
แล้วแต่เกมบน
แล้วแต่จังหวะมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะกับเพชรจักรจันทร์ที่ชกกันมาเป็นเป็นไงบ้างเห็นที่เห็นก็มีอะไรบ้างที่ว่าเด่นๆ
สองครั้งครับ ไม่มี
ไม่รู้
ครับ แต่มี
แต่เราเราลอยกว่าเขาไหม
นิดนึง
นิดหนึ่งเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบหกห้าสิบ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสาม
ล่าสุดชกไปที่
แพ้พายพยัคฆ์ครับมวยรอบครับวัน
ที่นี่เดือนไหนวันนั้นอีกสองสองเดือนแล้ว
ก็เดือนเมื่อกี้
ที่ผ่านมาใช่ไหมและอีกสองไฟก่อนนั้นนะ
ก็ชนะเพชรจักรจันทร์
แล้ว
ไฟนี้จำไม่ได้
อ่าเอาเอาง่ายชนะจักรจันทร์แล้วก็แพ้อ่าวันนี้ร้อยยี่สิบสบายๆนะโอเคเป็นคนจากจังหวัด
บึงกาฬ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็วันนี้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ